สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผม งวดประจำวันที่ 31 มกราคม 2566 นะครับมัดรวม 4 นอยนะครับในสูตรนี้นะครับ ก็ มีพี่ๆบางท่านนะครับก็อยากให้ลงใน สูตรเดียวนะครับสูตรเดียวก็คือ ผมเคยลงไปแล้วนะครับแต่ว่าก็มีพี่ๆบางท่านก็อยากได้ในสูตรนี้นะครับก็เอาเป็นว่า ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นดีกว่านะครับพี่ๆเนาะในสูตรเม็ดเดียวอย่างที่ผมบอกผมก็เน้นให้ในรอบปกตินะครับส่วนในโค้งสุดท้ายผมมัดรวมนะครับมัดรวมก็คือแล้วแต่พี่ๆสมาชิกนะครับจะเอาไปเสี่ยงโชคในนอยไหนนะครับผมเนาะก็อยากใครยังไม่แน่ใจนะครับก็ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับผม แต่ในโค้งสุดท้ายของเราเนี่ย มันเดินดีมาประมาณน่าจะ 4-5 วันแล้วนะครับพี่ๆมาในตัวเน้นน่ะมาในตัวเน้นนะครับตัวเจาะนะครับเนาะ ก็ถ้าเกิดใครติดตามผมก็น่าจะรับรู้ได้นะครับในสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ๆก็ในรอบเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก377กับ01นะครับผมน้อยแรกถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับในสูตรนี้นะครับเข้าไปที่77นะครับ ในรอบพิเศษนะครับ644กับ53นะครับอันนี้ของเราไม่มีนะครับผมหลุดไป ส่วนในรอบปกตินะครับ179กับ98นะครับของเรา79นะครับมาเข้าตรงๆนะครับพี่ๆ มาเข้าตรงๆนะครับวิ่งรูดที่ 7เนาะแล้วก็9นะครับมานะครับผมแล้วก็98ก็เข้าตรงๆอีกนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ2เด้งเลยนะครับพี่ๆ2เด้งเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ9เดินดีมากๆเลยในรอบปกตินะครับเฉพาะในรอบปกติน่าจะเดินมา4วันหรือ5วันแล้วนะครับ ลองไปย้อนดูได้เลยนะครับพี่ๆในรอบปกตินะครับ9นะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับ755กับ98นะครับวิ่ง9นะครับ98มาอีกแล้วนะครับตัวเดิม นะครับตรงๆนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคในสูตรนี้นะครับ มาดูเลขตารางของเรา9มานะครับ9มา9มา6มา7มา4มานะครับ8มานะครับผมไม่มาแต่2นะครับ เมื่อวานนี้ไม่มาแต่2นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าปังๆอย่างต่อเนื่องนะครับพี่ๆวันนี้นะครับวันที่31เนาะก็ขอให้ ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับ ก็ใครได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปนะครับก็อย่าลืมไปเสี่ยงโชคที่บ้านขุมทองนาคาได้นะครับพี่ๆเนาะอยู่ที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็วันนี้นะครับเลขตารางที่ผมจะให้ไปนะครับผมก็จะมีนะครับ0นะครับผม2 4 7 9 6 นะครับผมเนาะมี2มี4มี0มี9มี6มี7นะครับประมาณนี้นะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้วิ่งไปที่4สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับให้ไปที่เลข2ประกบคู่นะครับ40 46 47 49นะครับ20 24 26 29นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะ นี้4ถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับลองมองในเลขตารางได้นะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะมีหลายคู่อยู่นะครับ9690นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆผมให้ไปที่94 46 20 24นะครับ46 49 20 24นะครับสลับตัวเจาะนะครับผม หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข0นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข0นะครับก็จะเป็นในที่049นะครับผม แล้วก็420นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆสมาชิกเนาะวิ่ง4รูด2นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับตัวเน้นตัวเจาะก็46 49 20 24นะครับก็ใครได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมไปเสี่ยงโชคที่บ้านคุ้มทองนาคาได้นะครับผมเนาะแอดมินใจดีนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมเนาะที่เป็นกำลังใจให้กันผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดนะครับเนาะ ก็ FC ตัวยงก็น่าจะเป็นน้ากัญญานะครับเนาะน้ากัญญาพี่ติ๋วนะครับคุณแม่นงรักนะครับแล้วก็ แล้วก็แม่น้องผักกาดนะครับผมเนาะรวมถึงคุณพินกินเที่ยวด้วยนะครับสำหรับ PPFC แล้วก็หลายท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเนาะนะครับก็ขอใครที่เข้ามารับชมแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับถ้าเกิด แอดน้องแอดนะครับพูดเยอะหรือว่าพูดเยอะพูดน่ารำคาญก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็อาจจะเป็นบางวันเนาะบางวันก็อาจจะพูดเยอะบางวันก็อาจจะพูดน้อยนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางวันผมก็เร่งรีบนะครับพี่ๆเร่งรีบบางทีก็จะพูดเยอะไปนะครับเพราะว่า พี่บางท่านก็อาจจะรำคาญก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับขอให้เป่งๆเอ้ย ปังๆนะครับโอ้ยนะครับทิ้งท้ายก็ลิ้นพันกันแล้วนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ